สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังครับผม ก่อนอื่นนะต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับ ทั่วโลกนะครับ ที่เข้ามารับชมฟังคลิปบอยซังนะครับ ที่เสียสละเวลาเนาะให้เกียรติมารับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe เพิ่มเติมนะครับ ท่านที่เข้ามาฟังแล้วยังไม่ได้ติดตามนะครับ มีเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับตลกคาเฟ่นะครับ ตลก ยุค เก้าสิบ ยุค แปดสิบ เก้าสิบ เนาะให้ เอฟ ซี นะครับ ได้รำลึกนึกถึงนะครับ เรื่องราวเก่าๆนะครับ ตลก ที่ ผ่านหูผ่านตานะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านด้วยกันนะครับผม วันนี้จะมาพูดถึง ตลกอีกหนึ่งคนนะครับ คลิป นี้ก็จะมาพูดถึงตลกที่มีความสามารถพิเศษสุดอีกคนหนึ่งก็คือ พี่หนูเชิญยิ้มนะครับ หรือว่าพี่หนูคลองเตยนะครับ ซึ่ง เราจะมาไม่ได้มาเล่าประวัติของพี่หนูนะ นะครับ จะมาคุยเรื่องความสามารถนะครับ การแสดงตลกนะครับของพี่หนูนะครับทำไมถึง มีคนติดตามมีคนชื่นชอบผลงานของ พี่หนูคลองเตยเยอะแยะตั้งแต่สมัยนู้นนะครับ สมัยที่แกยังมีชีวิตอยู่เนาะซึ่ง แกก็ได้เสียชีวิตไปหลายปีแล้วนะแกก็เป็นคนอีกคนหนึ่งที่มีความสามารถมีผลงานเยอะนะครับ ตามสไตล์ของคนที่เก่งเลยนะครับ ซึ่ง พี่หนูเนี่ยก็คืออดีตก็คือเล่นตลกอยู่กับคณะเดือนเพ็ญมาก่อนนะ อิสระเดือนเพ็ญนะครับ ก็มีทั้งพี่จตุรงค์เนาะสมัยนั้นนะครับ มี อาจารย์แดงนะฮะเจ้าของหัวหน้าคณะเนาะหัวหน้าคณะเดือนเพ็ญนะครับ โอ้ยุคนั้นนะ นะครับ พี่หนูก็ เล่นตลกมาตั้งแต่ตอนนั้นนะแต่ว่าที่โดดเด่นเลยเนาะ ที่พี่หนูเชิญยิ้มนะ ดังๆนะฮะมาจนถึง วาระสุดท้ายนะที่แกได้เสียชีวิตนะก็อยู่กับคณะอาจารย์เป็ดเชิญยิ้มนะครับ ซึ่งตลกสมัยนั้นนะครับ ตลกคณะอาจารย์เป็ดนะก็จะมี พี่หนูนะเป็น ตัวชูโรงนะครับ เอ่อมันจะมีอยู่ยุคหนึ่งนะที่ตลกไปเล่นคาเฟ่แล้วแบบหัวหน้าคณะไม่มาไม่เป็นไร ขอให้คนนี้มานะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นคณะอาจารย์เป็ดเชิญยิ้ม ตัวอาจารย์เป็ดไม่ว่างนะฮะอาจารย์เป็ดถ่ายละครบ้างไปรายการทีวีบ้างมาไม่ทันไม่ว่างไม่เป็นไรแต่ขอให้มีพี่หนู นะครับพี่หนูเชิญยิ้มหรือว่าพี่หนูคลองเตยนั่นแหละนะครับก็ทำการแสดงได้ปกตินะครับด้านหมายความว่า แขกหรือว่าเจ้าของร้านผู้จัดการร้านต่างๆเนาะก็ให้ความสำคัญนะครับกับ พี่หนูเนาะซึ่งความสามารถพิเศษความสามารถของพี่หนูเองนะฮะการแสดงตลกนะครับวิธีการแสดงจะต่างนะครับ จะต่างไปกับหลายๆท่านที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ พี่หนูเองวิธีการเล่นก็ <coughs> ก็จะเป็น แต่ถามว่าต่างแตกต่างกันเยอะไหมก็ มันจะมีอยู่อยู่บางอย่างที่คล้ายๆกันคือ เอ่อเล่นเป็นล็อก นับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามเนี่ยพี่หนูจะจะเล่นเป็นล็อกตัวนี้เก่งมากนะครับ อืมแล้วก็ เกล็ดลอยพูดลอยพูดมุก โดยที่ เอ่อไม่พูดแบบ น้ำทุ่มทุ่งหรือไม่พูดให้มันล่องลอยหายไปพูดออกมาปุ๊บจะต้องมีมุกตบทุกครั้งเนาะนี่คือสไตล์พี่หนูนะครับแล้วก็ วิธีการเล่าเรื่องนะครับ หน้าเวทีนะครับวิธีการเล่าเรื่องพี่หนูจะ เล่าเรื่องได้คล่องมากนะครับท่านใดที่เป็นแฟนคลับหรือเป็น เอฟ ซี พี่หนูคลองเตยเนาะ ก็จะนึกถึงบรรยากาศแบบที่พี่หนูเล่าเรื่องนะฮะแล้วก็ พูดหน้าเวทีนะครับ โดยเฉพาะการเล่นเป็นเรื่องเป็นเป็นราวเป็นเรื่องราวหรือว่าเป็นวิธีการเล่นเป็นล็อกเป็นจัดฉากล็อกโป๊ะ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 เนี่ยเล่นกับอาจารย์เป็ดเนี่ย นะครับอืมอำอาจารย์เป็ดเนี่ยหรืออำน้าเอ๋เนี่ย อืมน้าน้าน้าจ้าเอ๋ นะครับ ที่ว่าแต่แกเสียชีวิตไปหลายปีแล้วนะ ที่เล่นมุกพูดไม่รู้เรื่องนะครับ เล่นมุกเฮ้อเฮ้อเฮ้ออะไรเงี้ยนะ พี่หนูก็จะคอยอำนะครับ คอยอำแล้วก็ปกป้องด้วยนะ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งวิธีการแสดงนะครับในคณะ คณะนั้นนะแต่ละคณะก็จะแตกต่างกันไปนะครับซึ่งพี่หนูเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปนะครับว่าแกจะเป็นคนที่พูดคล่องเล่าเรื่องนะครับ เล่น เล่นกับคนดูก็ เล่นสดก็ได้นะครับ เล่าเรื่องก็ดี นะฮะวิธีการเล่นของแกนี่จะ <coughs> สุดโต่งเลยนะฮะ สุดยอดนะครับของในบรรดาตลกนะครับ ผมในยุคนึงเนาะตอนที่ผมเล่นตลกใหม่ๆหรือหรือไม่ใช่ว่าใหม่มากอะคือเล่นเป็นแล้วแหละนะครับผมก็เคยเอามุกที่ เอ่อ ที่พี่หนูเล่นเนาะ อืมผมก็เคยเอามาพูดแต่มันต้องพูดในคล่องปากนะซึ่งสมัยนั้น มันก็เล่นได้นะตามคาเฟ่สวนอาหารหรือว่างานวัดงาน ต่างๆนะการแสดงนอกสถานที่ต่างๆนะครับมุกแบบอย่างที่ พี่หนูเล่นเนี่ยนะครับผมก็เคยหยิบมาเล่นหลายๆมุกนะมันก็เล่นเล่นได้เล่นขำได้นะซึ่งจะต่างกับปัจจุบันนะปัจจุบันมันเล่นแบบนี้ไม่ได้นะ <coughs> เพราะคนดูเขาเขารู้หมดแล้วนะครับอืม ก็นี่แหละนะครับ ถึงบอกว่าความสามารถความจำนะครับ เอ่อ แล้วมุก ที่พี่หนูถนัดนะครับคือมุกกระเทยนะครับ มุกที่เล่นเป็นกระเทยนะครับ อืม กับ ตลกที่เล่นเป็นกระเทยก็มีหลายคนนะ ที่ที่เล่นเป็นกระเทยกระเทยจริงกับเล่นเป็นกระเทยนะ อย่างพี่จตุรงค์เนี้ยเล่นเป็นตัวกระเทยเงี้ยก็โอ้เก่งนะฮะ เหมือนพี่หนูเหมือนกันนะ นะครับ พี่หนูเชิญยิ้มนะพี่หนูคลองเตยเนี่ยก็จะเล่น แล้วอีกมุกที่แกถนัดเลยเนาะก็เป็นมุกที่ แนวออกแบบ กวนๆแบบเด็กคลองเตยอ่ะอืม อะไรมุกที่แก อะไรนะโต้เอ่อโต้ตอบกัน กับกับเพื่อนคณะด้วยกันอะไรเงี้ยอย่างพวกพี่โหน่งสมัยนั้นนะพี่โหน่งอยู่เงี้ย ทะเลาะมุกทะเลาะกันเงี้ยแกก็จะ ใช้มุกใช้คำพูดแบบ เออเป็นนักเลงแบบว่าเอออย่า ชีวิตยังมีมีมีค่าอย่าซ่า กับหนูคลองเตยอะไรเงี้ยนะ สไตล์แกก็ <coughs> ถามว่าแกเล่นเป็นล็อกเป็นสคริปต์อ่ะใช่นะครับมันตลกมันก็มันก็ต่างกันไปนะมันก็ก็จะไม่เหมือนกันเนาะ ซึ่งความสามารถมันก็จะต่างกันไปนะวิธีการพูดวิธีการเล่นนะครับหลายคนก็ได้ได้ได้เคยเห็นได้เคยรู้นะครับว่าเออตลกเนี่ยมันก็ ก็แบบนี้แหละครับมันก็เล่นมันก็ไม่เหมือนกันนะถึงบอกไงตลกไม่รู้กี่ร้อยคนนะ ในสมาชิกตลกเนี่ยตั้งแต่ยุคอดีตนะ จนถึงปัจจุบันนะครับ เพราะฉะนั้นความรู้ความสามารถของแต่ละคนเนาะ ก็ ก็จะต่างกันไปนะครับ ก็พี่หนูเนี่ยจะพา เอ่อ พาทีมงานนะครับ ของคณะเนาะตั้งแต่ยุคคณะอาจารย์เป็ดนะก็พี่หนูก็จะ เป็นตัวนำนะเป็นตัวแบบ ตัวชูโรงแล้วก็ตัวนำเรื่องตัวนำพูด นะครับแล้วก็จะมีพี่ขมิ้นนะครับคอยขัดมุก พี่บัวทองนะซึ่ง ตลกสมัยนั้นต้องทันกันนะฮะแล้วก็ ส่งมุกไปโยนมุกไปเงี้ยโยนให้ส่งไปส่งให้เงี้ยก็ต้องให้ทันกันนะ ถ้าใครไม่ทันเนาะเขาก็จะพิจารณานะครับแบบ เอ่ออยู่ มาทดสอบงานสามวันห้าวันเจ็ดวันอะไรเงี้ยนะครับก็มีนะตลกสมัยนั้นนะครับมันก็จะ มาทดสอบกันแบบนี้นะถ้าใครไม่ทันเขาก็แต่ผมดูแล้วก็ตลกคณะอาจารย์เป็ดนะที่มีพี่หนูอยู่ก็ส่วนมากจะตัว ตัวหลักๆตัวเดิมๆไม่มีไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ ก็จะมีพี่ต้อยตูมตามเชิญยิ้มนะพี่ ไมเคิลเชิญยิ้มนะพี่บัวทองนะครับพี่ขมิ้น นะครับอาจารย์เป็ด อาจารย์เอเอ ไอจ้าเอ นะครับพี่หนูเงี้ยก็ครบเซตครับนะครับหลายๆม้วนหลายๆเทปนะครับใน YouTube ก็มีนะครับ ไปลอง หาดูได้เลยนะครับก็จะมี เท่าที่ผมเอ่ยมานะฮะตลกคณะเป็ดเชิญยิ้มนะก็จะอยู่เกาะกลุ่มนะครับ พี่หนูนี่ก็ ว่าจะว่าไปก็ มีความสามารถรอบด้านเนี่ยนะครับจนมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ มีงานละคร เยอะมีงานทีวีเยอะแล้วก็มีรายได้ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เรื่องราวต่างๆนะของพี่หนูเนาะที่เรื่องราวที่ผ่านๆมาหลายๆท่านก็รู้นะว่าเออแก เอ่อ เล่นฟุตบอลเนาะแกชอบฟุตบอลนะอืมนะครับ ก็นั่นก็เป็นเรื่องส่วนตัวของแกเนาะ อันนั้นก็เราก็ไม่ได้ไม่ไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยนะเพราะว่าหลายเรื่องหลายราวที่ ที่แก <coughs> ผ่าน ผ่านชีวิตมาหลากหลาย นะเรื่องราวนะครับแต่มาพูดถึงความสามารถนะครับของ แกนะจนกระทั่งแก มีรายการนะครับระเบิดเถิดเทิงเนาะสมัยนั้นประจำเล่นกับพวกพี่หม่ำ นะครับ โอ้โห เมื่ออดีตนะยี่สิบกว่าปีที่แล้วสามสิบปีที่แล้วนะถ้าใครเคยดูรายการ ซึ่งเป็นบทที่เป็นเล่นเป็นกระเทยนะแกจะคล่องนะครับ เป็นบทบาทที่ ที่คล่องมากเลยนะครับสำหรับพี่หนูคลองเตยนะอ่ะหลายๆท่านก็คงจะหายคิดถึงนะครับอาจารย์หนูหรือว่าพี่หนูคลองเตยพี่หนูเชิญยิ้มนะผมเมื่อก่อนนี้ผมเคยมี เอ่อมีคนคอมเมนต์มาให้พูดถึงเรื่องอ่าเรื่องราวของพี่หนูเนาะแต่ผมไม่ได้รู้ข้อมูล เอ่อเรื่องประวัติของแก ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็เลยไม่ไม่ได้อยากคุยเรื่อง ประวัติของแกเนาะว่าแกเป็นใครอะไรมายังไง นะครับเท่าที่รู้คร่าวๆมาก็แกเคยอยู่โรงลิเกอะไรนั่นแหละนะครับอืมแล้วก็อยู่คลองเตยนะครับ ที่มาที่ไปยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะก็มามาเห็นมาเจอตอนที่ แกเป็น หนูเชิญยิ้มแล้วเนาะ ซึ่งอดีตก็อยู่คณะเดือนเพ็ญ อิสระเดือนเพ็ญก็นั่นก็พอทราบมาบ้างอะไรบ้างนะครับอ่ะคงจะหายคิดถึงกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะใครที่คิดถึงพี่หนูนะครับ พี่หนูคลองเตยนะครับหรือว่าพี่หนูเชิญยิ้มนะครับ ก็ จดจำผลงานเก่าๆของแกไว้นะฮะใน YouTube ก็มีค้นหาเปิดดูได้นะครับ อ่ะโอเคคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งครับโชคดีมีเงินใช้นะครับเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีทุกท่านครับ